เมื่อประชาชนคนทั่วไปค่ะมีการบวชเป็นพระนะคะหลังจากนั้นอยากจะมีการจัดการเกี่ยวกับทรัพย์สินจะต้องทำอย่างไรบ้างวันนี้ค่ะสามารถติดตามได้ใน3นาทีกับอายการแผ่นดินค่ะ

เมื่อทําการบวชจะมีทรัพย์สินที่ติดตัวมาก่อนบวชค่ะทรัพย์สินที่ติดต,ตัวมาก่อนบวชนั้นจะเป็นของพระภิสุสงฆ์เองแต่ในระหว่างบวชหากพระพิสุสงฆ์ได้รับทรัพย์สินแบบปาติกบุคลิกทานนั่นหมายถึงทรัพย์สินที่พระภิสุสง์ได้รับแบบเฉพาะเจาะจงซึ่งเป็นของพระภิสุสงฆ์เองหากมรณะภาพไปทรัพย์สินนั้นจะตกเป็นของวัดที่เป็นภูมิลำเนา ของพระพิสุรูปนั้นซึ่งคำว่าภูมิลำเนาของพระพิสุได้แก่วัดที่จำพรรษาค่ะและทุกท่านคะทราบหรือไม่ว่าในกรณีที่พระพิสุสงฆ์ค่ะได้ทำการลาสิกขาไปก่อนทรัพย์สินที่มีอยู่ก็จะติดตัวพระพิสุสงฆ์ไปแบบบุคคลธรรมดาแต่ถ้าในระหว่างที่เป็นพระได้มีการจำหน่ายทรัพย์สินไปก่อนอาทิเช่น 1. ได้ทำการโอนให้กับบิดามารดา หรือทำการบริจาคให้กับวัดทรัพย์สินนั้นก็จะตกเป็นของบุคคลดังกล่าวหรืออีกวิธีการหนึ่งพระภิสุสงฆ์อาจจะทำพิณายกรรมยกทรัพย์สินของตนให้กับบุคคลใดก็ได้ทั้งนี้พิณายกรรมที่พระพิสุจะทำสามารถทำได้ทั้งหมด5ประเภทได้แก่พิณายกรรมแบบธรรมดาพิณายกรรมแบบเขียนเองทั้งฉบับพิณายกรรมด้วยวาจาพิณายกรรมแบบลับและพิณายกรรมแบบเอกสารฝ่ายเมือง ซึ่งเมื่อพระพิสุสงฆ์ได้จำหน่ายทรัพย์สินออกไปหมดแล้วและมรณะภาพลงทรัพย์สินเหล่านั้นก็จะเป็นของบุคคลที่พระพิสุสงฆ์ได้จำหน่ายออกไปแต่หากยังมีทรัพย์สินติดตัวอยู่ในระหว่างที่เป็นพระและมรณภาพทรัพย์สินเหล่านั้นก็จะตกเป็นของวัดที่พระพิสุสงฆ์นั้นมีภูมิลำเนาค่ะทั้งนี้หากทุกท่านมีปัญหากฎหมายสามารถปรึกษาได้ที่สำนักงานอายการคุ้มครองสิทธิ และช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีทั่วประเทศและสามารถติดต่อทางหมายเลขโทรศัพท์1157ค่ะขอบคุณค่ะ